กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักของผมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับอาต่องรวยล็อตเช่นเดิมนะผู้ชมนะวันนี้เรามาลุยที่เกมสาวคาวบอยหญิงนั่นเองนะผู้ชมนะรอบก่อนเราทำกีเลนไปแต่ว่ากีเลนนี่ก็คือเราบวกไม่เยอะผู้ชมแต่ก็พอสนุกสนานกันนะผู้ชมได้ดูกันสนุกสนานวันนี้ก็ ลุยกันที่สาวคาวบอยหญิงนั่นเองนะผู้ชมนะด้วยงบ 38K นะครับผมต้องขอย้ำไว้ก่อนนะครับว่าคลิปนี้จะทำเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะแล้วก็ไม่แนะนำให้เด็กๆและหนูทุกคนเล่นตามเด้อ สำหรับที่เข้ามาชมช่องของอาต่องนะผู้ชมนะก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับผมโอเคปะเริ่มกันเลย วันนี้มาได้ไม่เยอะผู้ชมซื้อเลยมาตั้งแต่หมายแรกนะไม่ต้องพูดมั่มทำเพลงซื้อไปเลย วันนี้เรามาในคอนเทนต์แบบซื้อ3ไม้ติดแล้วกันนะ ไม่รู้ว่าจะดีแค่ไหนแต่ว่าผมจะลองซื้อ3ไม้ติดไปเลยนะ ยัง ซื้อ3ไม้ติดนะถ้า3ไม้คือไม่ได้ยังไม่ได้อยู่หรือว่างบผมยังเหลือผมก็จะดันต่อนะแต่ว่าจะดันในรูปแบบไหนเดี๋ยวบอกแล้วกันนะผู้ชมนะ สวยหมวกเน้นๆ 1,600ครับ เต็มที่มันก็ได้แค่นี้เลยนะผู้ชมนะมันไม่เยอะหรือไม่ให้เราเยอะอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติแล้วครับ อีก4รอบนะ รอดูว่า4รอบจะแตกเยอะแค่ไหน คิวไหลต่อแน่นอนท่านผู้ชมแล้วลุ้น scatter ด้วยนะถ้า scatter ไม่ได้นี่ก็คือยุ่งแล้วนะ โอ้ย ว่าแล้วไม้แรกก็เอากูเลยอะ ไม้แรกคือมึงไม่เอากูเลยอะ โอ้ไม้แรกคือไม่เอาเลยอะคือล้าง bet เลยกูเฮียทรงนี้คือซื้อสามไม้ติดไม่ได้แล้วผู้ชม คือต้องล้าง bet เลยช็อตเนี้ย ไม่ล้างไม่ได้นะ แล้วล้าง200ด้วยครับเราต้องล้างใน bet นี้นะผู้ชมนะ เผื่อฟุกเข้า scatter ขึ้นมาก็สวยนะ <laughs> สวยเราเลย เกมพวกนี้แม่งอยู่ที่จังหวะด้วยแหละบางทีอะ ใครว่าไม่อยู่จังหวะไม่ใช่หรอกมันอยู่ที่จังหวะหมดแหละเกมพวกสล็อตพวกเนี้ย โอเค ไม่ล่วง สวย โอ้ scatter ค่ะแต่ scatter ตัวเดียว30รอบไม่ได้ scatter นี่ก็งานหยาบอยู่นะเอ้าได้ลุ้นนะฮะ ขอละตัวเดียวลูกเร็ว โหจะท้ายพายุก็ไม่ท้ายพายุให้กูเนาะ30รอบนี้ถ้าเกิดไม่ได้ scatter นี่มันเป็นงานหยาบมากเลยนะ อีกสัก30รอบดูดิ ถ้า30รอบไม่ได้ผมซื้อให้เลย คือผมอยากรู้ว่ามันจะลงเปล่า หมวก หมวกไม่มา30รอบนี้ไม่ได้ก็คือผมซื้อให้เลยครับแต่มันซื้อเป็น200ไม่ได้เดี๋ยวผู้ชมผมเล่นคนละเว็บนะฮะ อีเว็บซื้อได้ผมเป็น VIP เขาก็ซื้อได้ที่400เลยนะเขาปรับให้นะครับเอ้ามาแล้วมา ได้ลุ้นครับ รอตั้งนานไป200ครับผู้ชม ต้องเอาหน่อยแล้วเร็วลูก อย่าให้เสียชื่ออาต่องอ่ะลูก ดอกแรกว่าวไป โอเคมีวายเชื่อไหมเอา มาสิ 7,200 ครับ 8,200 เน้นๆกำไรแน่นอน 100% นะผู้ชมกำไรแน่นอนฮะกูบอกเลยจบภายในเทคนี้ด้วยคือไม่ดันต่อแล้วด้วยอีก8รอบเนี่ย 8,000 เนี่ยมา คุ้มกว่าเยอะ คือเทคเดียวก็คือจบได้ โอ้โหไม่แตกวะ ไม่เอาอีกลูกไม่เอา8,000ไม่สวย เลขนี้พ่อไม่ปลื้มเลขนี้พ่อไม่ ปลื้มโอ้โหแม่งน้อยจังวะแค่ 16,000 ว่ะ เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย นี่แหละจังหวะที่คือแบบรอคอยอ่ะก็คือถ้า60ครั้งไม่เข้า scatter นะผมถึงจะซื้อนะผู้ชมนะแต่ก็คือมันบ่งบอกตั้งแต่ไม้แรกที่เราซื้อแล้วแหละว่าเราต้องทำยังไงต่อไปนะครับ คือถ้าเกิดกูบอกเลยนะถ้า feel นั้นมึงไปดันทุลังซื้ออยู่มึงก็ เตรียมตัวแบบ ล่มจม <laughs> จมแน่นอนผู้ชม <laughs> พอไม่ดันต่อแล้วผู้ชมถือว่าได้กำไรมา10,000พอดีเลยนะผู้ชมนะสำหรับอาต่องวันนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะผู้ชมนะสำหรับคลิปนี้ก็โอเคครับผมต้องขอย้ำไว้ก่อนนะครับว่าคลิปนี้จะทำเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะแล้วก็ไม่แนะนำให้เด็กๆและหนูทุกคนเล่นตามเด้อสำหรับที่เข้ามาชมช่องของอาต่องเลยล็อตใหม่นะก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็ใครที่ชื่นชอบเกมไหนค่ายไหนก็สามารถพิมพ์ขอใต้คอมเมนต์ได้ทุกค่ายนะครับจัดให้ได้หมดนะผู้ชมนะโอเคครับ